สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าแบรนด์เนมนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะคะ รุ่น มินิดานูบนะคะดานูปมินินะคะอันนี้ก็จะเป็นวินเทจหน่อยนะคะ แต่ก็ยัง ก็จะออกรุ่นใหม่แล้วครับว่ามีวินเทจกว่านี้ แล้วก็มี เป็นใหม่กว่านี้คือจะสร้างช่วงหลังๆกว่านี้นะคะ อันนี้ใบนี้ก็จะเป็นวินเทจนะคะใบจะเล็กๆน่ารักน่ารักตอนนี้คือกำลังฮิตมากนะคะ เพราะรุ่นใหม่ออกมาก็น่าจะประมาณ 40,000 กว่าบาทนะคะ ตอนนี้มันมีคอลเลคชันใหม่ออกมา มันก็เลยทำให้รุ่นนี้กลับมาเป็นที่นิยมนะคะ เพราะรุ่นเล็กๆแต่ใส่อะไรไม่ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์ iPhone ก็ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ ใส่กระเป๋าตังค์สั้นก็ ไม่น่าจะได้อะว่ามันเล็กอะถ้าใส่มันก็คือมันจะยาวนี่มันก็ไม่สวยอะฮะ ไอไซส์เขาก็แค่ สูง 5.5 นิ้ว กว้าง 4.5 นิ้วนะคะ แล้วก็หนาแค่ 1.5 นิ้วเท่านั้นเองนะคะ สายนะคะเป็นสายยาวนะคะ มีรองบ่านะคะ รองบ่าก็จะมี DC อยู่ตรงนี้นะคะรองบ่าก็จะมี DC แล้วก็สายก็ปรับได้นะคะ ปรับได้มี 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 รูนะคะ ก็ปรับได้ตั้งแต่ 18 ถึง 22 นิ้วนะคะ แล้วแต่ความสูงของแต่ละคนก็ cross body ได้นะคะ นี่คือสูง 175 นะคะก็ cross body ได้พอดีพอดีก็คือโอเคอยู่ ถ้าการ cross body ก็โอเคอยู่นะคะ 1 นี่สูง 175 นะคะ เรามาดูตัวกระเป๋าเป็นยังไงนะคะ ตัวกระเป๋าก็จะเป็นประกอบด้วย หนังกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 5 ชิ้นนะคะ จะเป็น 1 ชิ้น 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็สัชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 หน้าหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหูก็จะเป็นคาวไฮอย่างนี้นะคะทั้งสองด้านจะไม่มีหมุดนะคะ หูก็จะเป็นเปลือยๆอย่างนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นเปลือยๆอย่างนี้นะคะ แล้วมีรุ่นวินเทจรุ่นวินเทจคือจะเป็นสายเล็กกว่านี้แบบเล็กมากเล็กมากคือแบบเมื่อใส่อะไรได้ใส่ไปคือต้องยืดเลยประมาณนี้แล้วก็สายสั้นก็มีมันแล้วแต่มันคือมันเป็นชื่อรุ่นเดียวกันแต่อาจจะมีหลายคอลเลกชันหรืออาจจะเป็น มันเป็นรุ่นวินเทจมาก มีสายที่ถอดได้ก็มีนะคะ มีลองหาดูที่อินเทอร์เน็ตนะคะ ชื่อรุ่นคือหลุยส์วิตตองดานูปมินินะคะ หรือมินิดานูปแล้วแต่จะเรียกนะคะ หัวซิปเขาก็จะเป็นอย่างนี้หัวซิปวินก็ยังวินเทจอยู่นะ เห็นไหม เนี่ยค่ะหัวซิปก็วินเทจวินเทจอยู่นะคะเปิดมาดูด้านใน ตัวนี้ก็สังเกตง่ายก็จะเป็น LV สี่มุม ทุกใบจะเป็นแบบนี้นะเห็นทุกใบนะรู้สึกว่าทุกใบจะเป็นแบบนี้นะคะ การวางลายของหลุยส์วิตตองคือเขาจะมีเอกลักษณ์คือวางลายสองด้านส่วนมากจะเท่ากันนะคะค่อนข้างจะเท่ากันคือสังเกตได้ ส่วนมากนะคะส่วนมากแต่ก็ไม่ได้ตายตัวเนาะ เรามาดูข้างในนะคะ ข้างในเปิดมาก็มีแค่ช่องเดียว มีแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้สายถอดไม่ได้นะคะสายถอดไม่ได้มันมีรุ่นสายถอดได้แล้วก็รุ่นสายถอดไม่ได้เดี๋ยวจะให้ดูมีหลายๆรุ่นให้ดูนะคะมีหลายๆหลายๆคอลเลกชันแค่หลายคอลเลกชันไม่ใช่หลายรุ่นเนาะ ตัวนี้ DC มันจางนะคะคิดว่ามีแหละแต่ว่าจาง ก็จะมี BS อยู่ตรงนี้นะคะ BS ที่ชัดมากแต่ DC รุ่นนี้ ใบนี้น่าจะมีนะคะ DC แต่ว่ามันอาจจะจางไปก็เลยดูไม่เห็นมันจางได้ไหมจางได้ก็ว่าการใช้งานอาจจะเสียดสีบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจาง DC น่าจะอยู่ตรงนี้ DC มีอยู่นะคะแต่ว่าจางมาก เดี๋ยวจะพยายามถ่ายเป็นภาพนี้ให้ดูนะเดี๋ยวจะลองเอาแป้งโรยดูนะคะ DC ถ้าอยากเห็นคือเอาแป้งโรยดูนะคะก็จะเห็น DC มีจริงด้วยนะคะนี่แต่คือจาง DC จะปั๊มแต่ไม่เป็นสีดำคือปั๊มลงไปในตัว ซับในนะคะซับในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นซับในหนังธรรมดาแต่ไม่ใช่หนังหมูนะคะแต่ มันจะมีรุ่นซับในหนังหมูรู้สึกว่าจะเคยรีวิวไปแล้วรุ่น เป็นรุ่นวินเทจหนังหมูนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวเดี่ยวใหม่อีกทีหนึ่งนะคะใส่อะไรไม่ได้ ใส่โทรศัพท์ก็ไม่ได้นะคะ โทรศัพท์ก็ถ้าใส่ได้ก็ iPhone 5 5S 5S ธรรมดานะคะไม่ใช่ Plus นะคะ แล้วก็ อันนี้ iPhone SE อันนี้ iPhone 6s ใส่ได้นะคะ 6s 5s ใส่ได้นะคะถ้าจะเป็น Plus คือจบชีวิตค่ะ ถ้า iPhone 5s 6s ก็ใส่ได้นะคะแต่ถ้าเป็น Plus ก็คือจบชีวิตนะคะไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไปใส่อะไรเขาเลยนะคะอย่าง Plus นี่ใส่ไม่ได้เลยนะคะนี่ Plus นี่แค่ Plus นะคะใส่ไม่ได้แล้วโผล่แล้วสู้ซิปไม่ได้คือไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่ได้กระเป๋าใส่นามบัตรได้ก็ใส่ไปแค่นั้นใส่นามบัตรใส่บัตรประชาชนใส่ ATM ได้ใส่ตังค์ได้แค่นี้พอจ้ะไม่ต้องไปใส่อะไรแล้วใบนี้เพราะมันเล็กแล้วก็ เดี๋ยวหูมันจะยืดว่าอันนี้หูมันยืดใช้งานมาพอสมควรเนาะ ก็แค่นี้เองรุ่นนี้ไม่มีอะไรก็ใส่ได้มากไม่ได้ใส่ได้ตังค์แล้วก็ใส่บัตรประชาชนใส่กระเป๋าใส่นามบัตรได้แค่นั้นเองนะคะ ก็ ก็ฝากไว้นะเพราะรุ่นนี้มันกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งเพราะก็มันรุ่นนี้ดาราเขาก็กลับมาใช้เยอะเพราะว่ามันมีคอลเลคชันใหม่ออกมาคอลเลคชันใหม่ออกมาก็คือแพงมากตอนนี้คือรุ่นเก่าก็คือเป็นหลักหมื่นอยู่แล้วอะค่ะแต่ก่อนหลักนี้มันคือแต่ก่อนซื้อได้ไม่หลักไม่กี่บาทไม่กี่พันบาทก็ได้นะคะแต่นี้คือหมื่น up หมดแล้วแล้วก็พอรุ่นใหม่ออกมามัน40,000 up คอลเลคชันใหม่คือเหมือนกันเดอาจจะเปลี่ยนตรงนี้มี canvas ไอ้มี cowhide ตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเองไม่แน่ใจเพราะว่าหารูปแล้วมันไม่เจอแต่เคยเห็นเป็นคอลเลคชันอยู่ก็จะสวย มันก็ประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่เล่นแบรนด์เนมแบบนั้นนะคะเราชอบวินเทจมากกว่าเพราะว่าวินเทจ เห็นไหมลายเขาจะชัดมาก กระเป๋าหลุยรุ่นใหม่นะคะขยันขึ้นราคามากค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็ canvas จะแตกง่ายมากเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ากระเป๋ามันแตกยังไงแตกง่ายรุ่นใหม่คือลายจางก็ง่าย แล้วก็ canvas ไอ้คาว canvas แตกก็ง่ายคือจริงๆหลุย canvas เขารุ่นเก่าดีมากยิ่งอยู่นานยิ่งชัดยิ่งวินเทจอ่ะ ยิ่งอยู่นานยิ่งชัดแต่ถ้าเป็นวินเทจมากๆอาจจะเหลืองๆหนังอาจจะ บางๆหน่อยอะไรเงี้ยพอรุ่น มาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นรุ่นหนังหนาแล้วก็ ตัว canvas จะหนานะคะแล้วก็ ลายจะชัดแจ๋วอย่างเงี้ยค่ะรุ่นนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะเทียบให้ดูนะคะวันนี้ก็ เอามาให้ดูนะคะหลุยส์วิตตอง ดานูปมินิเพื่อเป็นให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อนะคะเพราะว่าบางคนก็ เห็นแต่รูปกำลังซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันบางทีในร้านอาจจะมีก็เพราะซื้อออนไลน์ก็ถูกกว่าเนาะซื้อตามแม่ค้าที่เขาไว้ใจได้มันก็จะถูกกว่าแต่ถ้าเราไปซื้อหน้าร้านก็จะแพงเพราะว่าเขาก็ต้องบวกภาษีบวกนู่นนี่นั่นบวกค่าเช่าร้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็บางคนก็คือไม่เคยเห็นใบจริงว่าถ้ามาใช้มันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็อาจจะเป็นก็เป็นอีก อันกระเป๋าอีกใบรุ่นหนึ่งที่เอามาให้เพื่อนๆเลือกดูนะคะเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ยมาดูรีวิวก็เป็นตัวเลือกนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะช่วงนี้เงียบเหงามากเลยสวัสดีค่ะ